ชิงชิงทำอะไรอยู่คะ
หนูวาดยักษ์อยู่ค่ะ
โอ้ขอดูใกล้ๆนะ ว้าวว้าวว้าวสวยอะ สวยสวยสวย แล้วต่อไปว่าอะไรต่อคะ
ต่อไปก็จะวาดเจดีย์แล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะมาถ่ายตอนจบทีเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
ว้าว สวยงาม
อ้าว
<laughs> บอกมาม่าสิคะว่าจะวาดอะไรอะจะระบายสีจะวาดอะไรอะบอกกันด้วย
<laughs>
อัดไม่ทันแล้ว ว้าวว้าวว้าวสวยงามจังเลยค่ะ เราก็อัดทีละนิดละหน่อยเนาะแล้วก็มาดูทีเดียวเลยเพราะว่าตั้งกล้องไว้
ยักษ์
นานนะถ้าตั้งกล้องไว้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะดูยักษ์สิคะ
ภาพนี้สื่ออะไรคะภาพนี้สื่ออะไร
โควิดอยู่บ้าน
โควิด ยังไงคะ
อยู่บ้านกับครอบครัวล้างมือเรียนออนไลน์โควิดห้ามเข้ามามีสบู่
อือฮึ
ใส่แมสตลอดและออกกำลังกายตลอด และล้างมือระยะห่างสองเมตรแล้วก็ล้างจานกับแก้วให้สะอาดแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ ฉีดอะไรนะยายาแก้โควิด แล้วด้านนอกมีโควิดเต็มเลย
เก่ง อืมเก่งมากเลยลูกน่ารักมากเลย